สวัสดีวันที่ 22 ธันวาคม 2566 เวลาหลังเที่ยง วันนี้มีสมาชิกใหม่ เพิ่มมาอีก หนึ่งต้น จากร้านเดิม ที่เคยสั่ง ในกล่องจะเป็น กิ่งตอนกิ่งชำ ของเมืองคง จากร้าน สวนเก้าแอนกายการ์เด้นอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่น มาติดๆกันเลยเมื่อวานก็มา คู่หนึ่งวันนี้ก็ อีก กิ่งหนึ่ง นะ สมาชิกใหม่ จริงๆ กิ่งเมืองคง มีอยู่ก่อนนั้นแล้ว กิ่งหนึ่ง แต่กิ่งนี้ก็ เห็นแล้วก็สวยดี อดใจไม่ไหวก็ซื้อต่อไปอีก <laughs> ตัวนี้จะมีกิ่งก้านเยอะกว่าตัวที่ ก่อนที่ซื้อมานะ น่ะ กล่องนี้มีรอย ทะลุมาเลยนะ <laughs> ขนส่งไปรษณีย์ นี่ถ้าแพ็คมาไม่แข็งแรงเนี่ย ต้นไม้มีสิทธิ์ ชำรุดเสียหายหนัก วันนี้อากาศเย็น เย็นแต่เมื่อคืน นอนเกือบบ่หลับ เย็นขาบ่ได้ใส่กางเกงขายาวนอน <laughs> ใส่กางเกงขาสั้นก็ ลุกขึ้นมาก็ เสียเวลานอนก็เลย นอนหลับตื่นจ่อย นะ มาแล้ว อึ๊บ โบ๊ะบะ โอ้ ความยาว ศอก อ่ะ แกะเลยแล้วกัน ยังมีเรื่อยๆ สั่งมาเรื่อยๆอยู่ ตามโอกาส แกะต้องระวังหน่อย น่า กิ่งตอนเมืองคง กิ่งชำกิ่งตอน มาดูรากเขา บรา โอ้เพิ่นมีดอกอยู่ งาหน่อยเพิ่นนำตัวนี้ เอ๊บ น้ำหนักต้นนี้ก็อยู่กิโล ใหญ่พอๆกันครับ เกือบเป็นซ้ำแขนเงาแขนนะ <laughs> ต้นนี้จักบาทนะ เพิ่งหัก ต้นนี้เท่าไหร่วะ400 460หรือ480จำราคาบ่ค่อยได้อีหลี เบิ่งดอกตัวนั้นเพิ่นดีกว่า อันน่ะ400กว่าบาท นี่แหละ พร้อมส่ง มา ขึ้นดอกน้อยๆอยู่นี่ก็มาขึ้น นะ สวยงาม เมืองคง กิ่งชำกิ่งตอน เดี๋ยว นี่หมู่เพิ่น ต้นแรก อุ้ย ต้นแรกที่ซื้อมา ตัวนี้สูงกว่า แต่มี แตกสอง ตรงนี้ เทียบกันก็ ว่าตัวนี้ใหญ่กว่า ใหญ่กว่าใหญ่กว่า กิ่งเยอะกว่า อ่ะ กระถาง ดินเตรียมปลูก บวกกับกระถาง พร้อมลง <laughs> แต่ จะต้องเบิ่งหากก่อนละกัน อ่ะสรุป ราคา400กว่าบาท ราคาพร้อมส่ง ถ้าร้านแพ็ค ส่ง1วันก็ถึงบ้าน สวยงาม สวยครับผม